โอ้ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป บ่อยากสิไปไส มา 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 มากินตำป่า ตำป่า ตำป่า ป่าคักป่าแหน่ พูดจานบุกกุกจั่งใดสิกินเบิด พี่น้องเอ้ย มา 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 อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป <laughs> เบรก เบรก มา มา โอ้ย กินซอยข่อยเนี่ยนี่ จั่งใดสิกินอิ่ม โอ้ย นั่น ว่าพริกอีหยังซะมาเผ็ดกะด้อกะเดี้ย ที่ร้านแม่เงี้ยเนี่ย ร้านแม่เงี้ยเนี่ย ตำนี่หยัง บอกว่าจะเผ็ด จะเผ็ด โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ย มา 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 หอย หอย โอ้ หอยตึงอยู่เลย หอยก็เยอะ มันเป็นหอยเหี่ยว <laughs> หอยเป็นหอย ไม่ต้องเพิ่มเป็นหอย หอย มา โอเค หอย หอยอีหลีพี่น้อง หอย หอย ข่อยบอกว่าใส่หอยเยอะๆ เด้ ข่อยมักหอย ข่อยมักหอย บ่แม่นหอยเหี่ยวเด้อ อันนี้หอย หอยเชอรี่ หอยตึงอยู่ ตำป่าเด้อพี่น้องเด้อ ตำป่า ใส่หอย ใส่ทุกอย่างน่ะพี่น้อง ข่อยบอกแล้วใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือตำป่า <laughs> มีหอยแน่ มีผักบุ้ง มีผักถั่ว มีบัวงอก ถั่วงอก มีหอย ใส่ทุกอย่างเด้อจ้า ตำป่าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พวกเจ้าคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สู้ๆ อดทนขยัน เก่าล่ะพี่น้อง มีอ่อนบอกตะมูขยันอีกแล้ว เอ้า คันเฮาบ่ขยันพี่น้อง มันยังสิลดไปหลายกว่านี้ เออ เฮาต้องสู้อดทนขยันเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง ขายโอ่ง ได้น้อยได้หลาย ก็สะสมของเฮาไป ข่อยก็บอกใส่หอยเยอะๆ หอย หอย หอยบ่เหี่ยว หอยเชอรี่ คันลวกโดนๆ มันก็สิเหี่ยวละหอย พี่น้อง หอย บ่เลี้ยงตำป่าใส่หอยนะพี่น้องเนาะ หอย คันหอยใส่อัน ลวกโดน ลวกน้ำโดนนี่มันก็สิเหี่ยวเนาะว่า ก็บ่ต้องลวกโดน ลวกน้ำคราวเดียว พอมันสุกก็พอนะพี่น้อง หอย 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 ข่อยมักหอย พี่น้อง ข่อยบอกใส่หอยเยอะๆ บ่แม่นหอยเหี่ยวเด้ หอยเชอรี่ น้อง ใส่ให้หลายอีหลีตัวล่ะ หอย ข่อยมักหอยเนาะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ ข่อยก็เห็นแล้วเขาเจ้า รีมงรีมิกเนาะว่าเห็นอันนั้นนี่บูธของยายนั่นยายนี่ ข่อยก็เห็นแต่หมู่เพิ่นเว้าแล้วข่อยบ่เห็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ยคือบ่ดันมาข่อยเบิ่งแหน่ข่อยอยากเห็นหอย ข่อยก็อยากเห็นนะคือบ่ดันมาข่อยเบิ่งนำแหน่เนาะข่อยก็อยากเห็นคือกันเด้พี่น้องเห็นแต่เขาเจ้าว่าแล้วก็เจ้าว่า นะมื้อนี้บ่เห็นหอยแต่มาเมื่อวานเมื่อก่อนพี่น้องเขาเจ้าดันเข้ามาหาข่อยมีแต่หอย มีดันข่อยก็มาตื้อมาไทยน่ะฝีมีแต่หอยที่ว่าข่อยเจ้าเว้าเจ้าฟังนั่นล่ะมื้อนี้บ่เห็นหอยเงียบยิบข่อยก็เลยอยากเห็นคือกันนะ ของผู้เพิ่นแตกแสนแตกล้านนั้นเป็นจังไดนั่นเด้มันงามบ่กันเนาะนี่เฮาไปเฮ็ดเฮาก็บ่กล้าเฮ็ดดอกพี่น้องเนาะดากข่อยดำปานนี้ ดากก็ดำปานนี้โอ้ก็ว่าข่อยนี่ล่ะโตข่อยดากดำข่อยบ่กล้าให้โชว์ดอก ก็อยากเห็นนะเพิ่นก็แตกล้านได้มันเป็นจังได ก็อยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลายอย่างห่างมาเด้อมาเด้อ มาพี่น้องมา พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็สิยาวอยู่แล้วล่ะเป็นกำลังใจพวกเจ้าเด้อพี่น้องเด้อสู้ทนขยันจ้าพี่น้อง มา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 กินหอย